สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาทำสูตรพอกหน้า สูตรลดฝ้าสูตรง่ายๆเลยนะคะทุกคนแต่เห็นผลนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมแค่2อย่างเองนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนหาได้ภายในครัวเรือนของเราเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นดินสอพองนะคะ ในส่วนของดินสอพองหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ ดินสอพองเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ดินสอพองอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ ทุกคนคือหัวไชเท้านะคะ ส่วนตัวตัดมาให้ดูแค่นี้นะคะ อันนี้คือปอกเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำหัวไชเท้า ไปขูดนะคะ แล้วเราก็กรองเอาแต่น้ำของเขานะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำของเขานะคะ ในส่วนของหัวไชเท้าก็จะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ที่ไม่ให้เราเกิดฝ้านั่นเองนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกอย่างง่ายดายเลยนะคะ ช่วยเรื่องฝ้าเรื่องกระได้อย่างเห็นผลนะคะ ให้เรานำไปขูดไป กรองเอาแต่น้ำของเขาเลยนะคะ เราจะใช้เฉพาะน้ำของเขานะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนน้ำหัวไชเท้านะคะให้ที่เราไปขูดไปบดออกมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ กะดูปริมาณนะคะนี่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน สูตรนี้แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ นี่เลยนะคะ ถ้าอยากให้ข้นมากกว่านี้เติมดินสอพองลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ใครอยากจะเติมอันไหนตัวไหนลงไปก็เติมลงไปได้เลยนะคะ เพิ่มส่วนผสมได้เลยนะคะ สูตร DIY ไม่ตายตัวนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องขัดนะคะ แค่พอกแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะยังใช้ไม่หมดเลย สูตรนี้ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ ทุกคนให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งพอนะคะ ไม่ต้องทำเก็บนะคะ ให้เราพอกแบบนี้ให้ปล่อยทิ้งไว้ 5-10 นาทีหรือ 10-15 นาทีได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ